เออ เดี๋ยว มีเมนูแล้ว
เสรีมาร์เก็ตอะของเต็มเลย
รู้แล้วใช่รู้ได้ไง
ข้างล่างอะเต็มเลย
พี่จะไป พี่จะไปย่านแถวนั้นพอดีเลยเออ
เออไปในเสรีมาร์เก็ตก็ได้มันเปิดไป
รู้ได้ไงเนี่ย ไม่ไม่ไม่ได้ไปเสรีแต่ว่าไปแถวแถวนั้นนะ โอเคเช้านี้มาตะลุยเอ่อ เสรีมาร์เก็ตนะครับก็ ดูบรรยากาศเอาแล้วกันว่าจะกินอะไรดี ของกินโคตรเยอะ ดูดิ เลือกกันไม่ถูกอ่ะ มีทั้งขนม มีทั้งข้าว มีซาลาปงซาลาเปาอะไรก็มีนะซาลาเปา อันนี้ข้าว เอาอะไรดีเนี่ยเวลามาที่นี่ทุกทีสังเกตดูว่า จะเลือกยากอะเพราะว่า ร้านอาหารมันมีน่าจะมีครบหมดทุกอย่างเลยนะ ทั้งข้าวก๋วยเตี๋ยวเกาเหลา สเต็ก ข้าวแกง ลองไปดูดิมีอะไรบ้าง นี่ครัวภาคใต้ก็มี อันนี้ร้านป้าพร อันนี้แกง แกงน่าจะเป็นแกงภาคกลาง อันนี้สะโพกอันนี้ไก่ไก่ย่างปลาดุกย่าง เอ่อก๋วยเตี๋ยวหมู อันนี้ข้าวมันไก่ นี่นี่ร้านนี้ข้าวแกงเยอะนี่สั่งเป็นสั่งเป็นกับข้าวได้ แล้วก็เป็นถ้วยเอามานี่ร้านนี้เยอะจริง
ดูก่อน
ดูดิ
พี่จะกินอะไร
ร้านนี้แกงเยอะ
พี่ก็พี่จะกินนี่ก็ราดที่สองเจ้า
อ๋อเราไม่อยากกินแกงนะ
เขาดูก่อนจะกิน
อ่ะลองเดินดูไปทางนู้น
เมื่อกี้ก๋วยเตี๋ยวเรือร้านเมื่อกี้ตรงไหน
นี่นี่ร้านนี้อ่ะร้านนี้มาดูทาง
เตี๋ยวเรือเมื่อกี้
ทางนี้ทางนี้อาหารอันนี้กระเพาะปลา อันนี้ข้าวหมูกรอบ ทอดมัน กับข้าว
นี่ไงว่าที่น้องสั่งใช่ปะ
นี่นี่เดลินิว เย็นตาโฟฟ้าฟ้าผ่า คือมันเยอะจนมันเลือกไม่ถูกอะเอาตรงๆนะ
เดี๋ยวจะไม่รู้จะกินอะไร
คือมันมีช้อยจน จนจนคนกินเกิดอาการเรื่องมากอะ ใช่ไหมเพราะมันเยอะจัดเลย
เนี่ยข้าวผัดข้าวอันนี้อร่อยข้าวผัดไอเย็นตาโฟฝาผ่า
เราจะกินไหม
ให้ดูก่อน
เอาพาไปดูไป เย็นตาโฟฟ้าผ่า
อะไรนะบะหมี่บะหมี่แห้งหมู เผ็ดได้ พี่พี่กินกับน้องก็ได้แล้วเดี๋ยวเราไปซื้ออย่างอื่นกิน
เป็นก๋วยเตี๋ยวหรือเป็นเกาเหลา
เป็นก๋วยเตี๋ยว
นี่โรตี เออนี่ของจริงน่ากินมาก เห็นไหม มีน้ำซุปด้วย นี่ ลำอ๋อก็นี่ไงลำพายก๋วยเตี๋ยวเรือก็ตอนแรกที่
ก็ใช่ไงก็นางก็รู้
ที่มองไว้ตอนที่ลิฟต์ไง เออลำพายก๋วยเตี๋ยวเรือ นี่
ก็บอกกินน้ำชาไม่ดี
อืม
จะอิ่มเนี่ย มันไม่กินอย่างอื่นเลย ว่าจะเดินไปดูร้านแกงใต้ฉันหน่อยว่ามีอะไรไปไม่ถึง
อ๋อนี่กากหมูใช่ไหม อ๋อกากหมูยี่สิบเออ มันต้องกินกากหมูคู่ด้วยมันถึงจะอร่อย
ดูฝรั่งเหมือนกันแบบปลูกผักกินเองอะไรอยู่แบบชนบทอ่ะ บ้านเราชอบแข่งความรวยกัน กระเป๋าอะไรนะ ถ้ามันอย่างนี้เราไม่ไม่สามารถที่จะยึดติดอะไรได้เลยเรามีความสุข
หน้าปู
เอารวมเหรอกุ้ง
หน้าปลาหน้ากุ้ง แล้วก็หน้าซีฟู้ด อ่ะพี่เอาหน้าปู
อ๋อแล้วอีกอันหนึ่งน้องใช่ไหม
เออ
น้องเอาหน้า ซีฟู้ดก็ได้ค่ะซีฟู้ดคือรวมใช่ไหม